ตอนที่สอง การดูแลตนเองเมื่อเป็นโรค เอ เอ็ม แอล
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการดูแลตนเอง เมื่อป่วยเป็นโรค เอ เอ็ม แอล กันนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
อยากจะรู้เรื่องไหนของโรค เอ เอ็ม แอล กันคะ
ขณะได้รับยาเคมีบำบัดต้องดูแลตนเองอย่างไรบ้างคะ
เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าขณะที่ได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ย คุณหมอเนี่ยเขาจะให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนอยู่แล้วค่ะ แต่คนไข้ก็ยังมีอาการคลื่นไส้ ผะอืดผะอม แต่ถ้าเมื่อเกิดอาการเหล่านี้เนี่ยสามารถบอกพยาบาลหรือคุณหมอได้เลย ไม่ต้องรอให้อาเจียนก่อนนะคะ
แล้วนอกจากอาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยยังมีอาการอื่นอีกไหมคะที่เราต้องสังเกตหรือต้องระมัดระวังค่ะ
สิ่งที่เราต้องสังเกตนะคะ มีดังนี้ค่ะ ผื่นแดง ผื่นคัน ที่เราเจอตามร่างกายนะคะ รู้สึกหนาว ครั่นเนื้อครั่นตัว เดินเซ เวียนศีรษะ บ้านหมุน หรือเรารู้สึกว่าเราพูดไม่ค่อยชัด หรือมีอาการเจ็บตา เคืองตา แสบตา มีน้ำตาไหล บางครั้งอาจจะรู้สึก เอ๊ะ เราเจ็บปาก หรือเจ็บรอบๆก้น ถ้ามีอาการดังกล่าวเนี่ยนะคะ ให้รีบแจ้งพยาบาลหรือคุณหมอทันทีเลยนะคะ
แล้วเป็นโรคนี้เรากินอะไรได้บ้างอะคะ
เรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ คนไข้หลายๆคนเนี่ยมักจะสนใจในเรื่องนี้ ขออนุญาตแยกเลยดีกว่าว่าอะไรที่เรากินได้ และอะไรที่เรากินไม่ได้นะคะ สำหรับอาหารที่กินได้ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เรากินอาหารได้ทุกอย่าง แต่ต้องปรุงสุกสะอาด ต้องอุ่นให้ร้อนก่อนรับประทาน อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะคะแล้วอาหารที่สำคัญรองลงมาคืออาหารที่มีโปรตีน เช่น เนื้อหมู เนื้อไก่ ปลา นม ไข่ หรือเต้าหู้ อาหารเหล่านี้นะคะ มีโปรตีนและแคลอรี่สูง ซึ่งจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานโรค ถ้าเราเกิดภาวะขาดสารอาหารเนี่ย มันจะยิ่งทำให้การติดเชื้อเนี่ย มันรุนแรงขึ้นสำหรับอาหารที่ห้ามกินได้แก่อาหารที่ค้างคืน อาหารหมักดอง ผักสด ผักโรยหน้าต่างๆ ถั่วทุกชนิด เพื่อป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ที่อาจปนเปื้อนในอาหาร จะส่งผลให้เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงขึ้นค่ะ
แล้วผลไม้กินได้ไหมคะ
ผลไม้กินได้ค่ะ แต่ก็ไม่ทุกชนิดนะคะ ผลไม้ที่กินจะต้องล้างให้สะอาด แล้วก็ต้องปอกเองค่ะผลไม้ที่กินได้ ได้แก่ผลไม้ที่มีเปลือกหนา เช่น กล้วย ส้มโอ มะละกอ มะม่วง เงาะ มังคุด แต่ก็ต้องล้างเปลือก แล้วก็ปอกเปลือกทิ้งหนาๆทุกครั้งก่อนกินนะคะ ผลไม้กระป๋องก็กินได้ค่ะ สำหรับผลไม้ที่ห้ามกินนะคะ ก็คือผลไม้ที่เรากินได้ทั้งเปลือก เช่น องุ่น สตรอเบอรี่ ฝรั่ง พุทรา เชอรี่ ชมพู่ ผลไม้ตามรถเข็นหรือในห้างสรรพสินค้าที่ปอกสำเร็จ ผลไม้หมักดองหรือผลไม้แช่อิ่ม มะขามคลุก ผลไม้กวนต่างๆ เช่น มะขามกวน ทุเรียนกวน สับปะรดกวน ของเหล่านี้ห้ามกินนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการปนเปื้อนพวกแบคทีเรีย เชื้อรา ส่งผลให้เราเกิดการติดเชื้อที่รุนแรงขึ้นได้ค่ะ
แล้วผักกินได้ไหมคะ เพราะเป็นคนท้องผูกง่ายค่ะ
ผักกินได้ทุกชนิดนะคะ ตามที่ชอบเลย แต่ต้องนำมาต้มให้สุกค่ะ ห้ามกินผักสดไม่ว่าเราจะนำมาล้างจนสะอาดเพียงใด เพราะว่าในผักสดเนี่ยมักพบการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็พยาธิ ก็จะส่งผลให้มีการติดเชื้อที่รุนแรงขึ้นค่ะ
กินขนมได้ไหมครับ เพราะเป็นคนชอบกินขนม
กินได้ค่ะ แต่ว่าจะขอแบ่งเป็นขนมที่เรากินได้และขนมที่เราไม่อยากให้ทานตามนี้นะคะ ขนมที่กินได้เนี่ยได้แก่ขนมที่บรรจุในห่อมิดชิด ได้แก่พวกแครกเกอร์ ขนมปัง ไอศครีม หรือขนมกรุบกรอบ หรือขนมปังที่อบใหม่ๆ ขนมหวานที่สามารถนำมาอุ่นให้ร้อนก่อนรับประทาน เช่นกล้วยบวชชี ฟักทองแกงบวช ถั่วเขียวต้มน้ำตาลส่วนขนมที่ไม่อยากให้ทานเลยหรือห้ามกินนะคะ ได้แก่พวกขนมปังปี๊บ หรือขนมปังที่เขาแบ่งขายเป็นถุงๆอะค่ะ ฝอยทอง ทองหยอด ทองหยิบ เม็ดขนุน ขนมหม้อแกง ถ้าอยากจะทานจริงๆเนี่ยต้องนำไปอุ่นให้ร้อนก่อนรับประทานนะคะ
เป็นโรคนี้ดื่มน้ำเปล่าได้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
อืม จริงๆแล้วกินน้ำได้หลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า น้ำผลไม้ นม ทีนี้เราขอแบ่งน้ำหรือเครื่องดื่มที่ดื่มได้ แล้วก็ไม่ควรที่จะดื่มตามนี้ น้ำดื่มหรือเครื่องดื่มที่เราสามารถดื่มได้นะคะ ควรจะเป็นน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุก ซึ่งควรจะดื่มมากกว่าวันละสองลิตรต่อวันนมหรือน้ำผลไม้ที่อยากจะรับประทานนะคะ หรืออยากดื่ม ขอเป็นนมหรือน้ำผลไม้ที่บรรจุในกล่องเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะดื่มได้หมดภายในครั้งเดียว สำหรับน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มที่ห้ามดื่มนะคะ ได้แก่น้ำผลไม้ที่บรรจุในขวดพลาสติก หรือน้ำแข็ง เครื่องดื่มที่ใส่น้ำแข็งทุกชนิดนะคะ ถ้าอยากทานน้ำแข็งให้ทำเองนะคะ โดยใช้น้ำต้มสุก
นอกจากเรื่องอาหารแล้วต้องดูแลตัวเองเรื่องอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ยังมีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ เราพักกันก่อนดีไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อดีกว่า เพื่อที่จะให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ครบถ้วนทุกๆด้าน ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องคุยกันนะคะ
ดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ เรากลับมาคุยกันต่อในเรื่องของการดูแลตนเองในด้านอื่นๆ ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องที่เราได้คุยกันมาแล้วข้างต้นนะคะ ขอแบ่งเป็นเรื่องๆดังต่อไปนี้นะคะการรักษาความสะอาดร่างกาย ควรอาบน้ำทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำความสะอาดบริเวณที่อับชื้น เช่น ขาหนีบ รักแร้ อวัยวะสืบพันธุ์ ทวารหนัก นอกจากนี้ควรทาครีม บำรุงผิว โลชั่น เพื่อช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นสำหรับผม แม้ว่าผมเราจะร่วง ก็ควรสระอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ด้วยยาสระผมชนิดอ่อน เช่น ยาสระผมเด็ก เล็บควรตัดเล็บให้สั้น แล้วก็ควรล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลที่อยู่ปลายเตียง ทุกครั้งหลังถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระ สำหรับปากและฟัน ควรแปรงฟันด้วยแปรงที่มีขนอ่อนนุ่ม อย่างน้อยวันละสองครั้ง และใช้น้ำเกลืออมบ้วนปากอย่างน้อยวันละสี่ครั้ง หลังอาหารเช้า หลังอาหารกลางวัน หลังอาหารเย็นและก่อนนอน โดยอมไว้นานประมาณ สามสิบ วินาที และควรทาลิปมันหรือวาสลีนเพื่อให้ความชุ่มชื้นที่ริมฝีปากด้วยนะคะเพื่อลดจำนวนแบคทีเรียในช่องปาก และการดูแลริมฝีปากให้ชุ่มชื้น ทั้งยังป้องกันปากแห้งแตกเป็นแผล ซึ่งจะทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องปากได้ง่ายค่ะ
ได้ยินมาว่าเป็นโรคนี้ห้ามท้องผูก เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ เป็นโรคนี้เนี่ยไม่ควรท้องผูกนะคะ ควรจะถ่ายอุจจาระทุกวัน เพราะการท้องผูกเนี่ยจะทำให้อุจจาระแข็ง เกิดการระคายเคืองหรือเป็นแผลที่เยื่อบุลำไส้ จะส่งผลให้เกิดฝีบริเวณรอบทวารหนักถ้ามีอาการท้องผูกให้รายงานพยาบาลหรือแพทย์เพื่อขอยาระบายและดื่มน้ำมากๆ รับประทานผักต้มสุกผลไม้สุกเช่นมะละกอสุก การขับถ่ายปัสสาวะก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันนะคะ เมื่อปวดปัสสาวะควรเข้าห้องน้ำทันที ไม่ควรกลั้นปัสสาวะ เพราะจะทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะหรือในกระเพาะปัสสาวะได้ค่ะ
แล้วถ้านอนไม่หลับกินยานอนหลับได้ไหมคะ
โอ้ กินได้ค่ะ ถ้ารู้สึกกังวลมากจนนอนไม่หลับ หรือแปลกที่จนนอนไม่หลับ ควรปรึกษาพยาบาลหรือแพทย์ เพื่อขอยานอนหลับ หรือยาระงับอาการกังวล เพื่อช่วยลดระดับความวิตกกังวล ทำให้เราสามารถพักผ่อนได้เต็มที่ค่ะ เมื่อใดที่รู้สึกไม่สบายใจ กังวลใจ หงุดหงิดใจ มีปัญหา หรือข้อสงสัยต่างๆ สามารถบอก หรือเล่าให้ทีมแพทย์หรือทีมพยาบาล หรือญาติ ครอบครัว หรือคนใกล้ชิดรับทราบเพราะว่าเราจะได้หาแนวทางช่วยเหลือ หรือหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน การระบายความรู้สึกหรือความต้องการจะสามารถลดความเครียดได้นะคะ นอกจากนี้ควรจะหากิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจทำตามความเหมาะสมหรือความชอบ เช่น การอ่านหนังสือ การฝึกคลายกล้ามเนื้อ การฟังดนตรี การสวดมนต์ อ่านหนังสือธรรมะ ดูโทรทัศน์ หรือพูดคุยกับบุคคลที่เราสนใจเพื่อคลายความวิตกกังวลก็ได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้คุยกันเรื่องของการดูแลตนเอง ยากเกินไปไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ลำบากเลยครับ
พยาบาลขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าในขณะพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยใดๆ ในเรื่องของการดูแลตนเอง สามารถสอบถามพยาบาลหรือแพทย์ได้ตลอด ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นการรบกวนจนเกินไปนะคะ ทีมแพทย์และพยาบาลทุกคนยินดีและพร้อมที่จะดูแลและช่วยเหลือผู้ป่วยทุกคนค่ะ